นี่
อันนี้รอตรวจท้องเสียนี่ อืม ผสมไผไว้
บอกไอ้ ยังบ่ล่ะ
โจกออกมาซื้อบ่ได้
มันหลายหลายขั้วผมอ่ะผม
ไอ้ก่อน
เนี่ย
เอามันมีผู้ละมือได้ไข่กับเจ้า
เออ
เป็นน้ำโขง
เพชรลำโขงจักเดือนเราอ่ะ
สามเดือนก็ยี่สิบกุม
ขายเพิ่นเท่าไหร่
แสนกว่าครับ
กลัวเท่าไหร่
ไม่บอกราคา
ที่เพิ่นบ่บอกราคา
แสนกว่า
แสนกว่าครับกำลังรอตรวจท้องครับ
วันหนึ่งคู่ยังไม่เต็มร้อยเลย
อืม
ยังขึ้นมดเต็มที่เลย
กำลังตรวจท้องครับแสนกว่าบาท เพิ่นบ่ให้เปิดราคา เพิ่นซื้อแล้ว
แสนเก้าสอง
อันนี้ก็รอตรวจท้องตีลานี่ เออ ตรวจท้องรอตรวจท้องครับ นี่ก็รอตรวจท้อง เขาคิ้ว ตรวจทั้งงวดทั้งกล้วยกัน ว่าลูกสาวได้ขายแล้วตรวจท้องที่บ้านนี่ โอ้มาตรวจท้องเอาไปมันหมานลูก นี่ครับบรรยากาศ รอตรวจท้อง ต้องมีการรับประกันซึ่งกันและกัน อันนี้ผ่านไปครับท้อง ตรวจผ่านแล้วบ่ ช่วยเขามาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศตลาด รับประกัน ตรวจท้องให้กันนะครับทั้งแน่นอน